สวัสดีค่ะ อุ้ย วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะที่ชุดไม่เรียบร้อยเพราะว่ากำลังจะไปอาบน้ำดูหน้า ลอกหน้าเสร็จของการนิเย่ดีมากเลย ก็เมื่อกี้มีเพื่อนๆมาถามว่าไหนเพลงของมนสิทธิ์ใช่ปะอ่าเราขอร้องท่อนฮุกแล้วกันนะวันนี้เรารีบ แล้วก็ขอโทษด้วยกับชุดนะเพราะชุดไม่เรียบร้อยเลยรู้ตัวดี ก็กำลังจะไปอาบน้ำจริงๆ แล้วก็ <laughs> ติดปาก โอเคนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง โอเคปะ คือว่าหน้าสดมากเลยอย่าว่ากันนะ วันนี้เรา อัดไม่เกรงใจใครเลยอะ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาตติดกิฟต์นะคะ หนึ่งแป๊บนึง กลัวฉันกลัวไปหมดทุกสิ่ง กลัวฉันกลัวเธอจะทิ้งขว้าง กลัวต้องอกหัก กลัวรักนั้นจะอับปาง กลัวความอ้างว้าง กลัวนางน้ำตาคลอ กลัวจะมามา ห่างฉันคิดกลางเป็นใจ เพลอมีคนใหม่ปล่อยฉันนับวันเฝ้ารอ สัญญายังตราตรึงไม่ซึ้งพอ ถ้าใจมันท้อ ฉันกลัวจะรอไม่ ไหว บ๊ายบายก็ต้องขอโทษด้วยนะวันนี้เจ็บคอมากเลยเพราะว่าปกติเป็นคนเสียงแหบอยู่แล้วแต่ชอบร้องลูกทุ่งใช่ไหมล่ะแต่นี่มันมนต์สิทธิ์อะแล้ววันนี้ก็ฝนตกด้วยแล้วเสียงก็แหบไปเลยไม่สบายก็ขอบคุณนะคะที่มาติดตามบ๊ายบาย